คนที่สามเนี่ย เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก
อืม
เป็นอะไรที่แบบว่า ฉันหลงคนนี้มาก
อืม
ฉันรักมาก
อืม
ฉันขาดเขาไม่ได้
นี่คืออยู่มหาลัย
อยู่มหาลัยครับ
เป็นดาราแล้ว
เป็นดาราแล้วครับ
เขาอายุมากกว่า
มากกว่าครับ
อ่าฮะ
รู้สึกแบบรู้สึกดีกับเขาตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่ไม่ได้เจอกินไม่ได้ นอนไม่หลับ อยากต้องเจอจะต้องแบบจะต้องอยู่ด้วยกันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว ก็มีจับได้หลาย ๆ ครั้งว่าเขาแบบ ไปยุ่งกับผู้ชายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แบบหายไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ให้อภัยได้ทุกครั้ง ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นถึงแบบ ถึงรู้สึกว่าแบบรักผู้หญิงคนนี้มากๆ แต่สุดท้ายแล้วแบบโดนหลอกอยู่ทุกวัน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 
เหมือนเราแอบมีความเชื่อทางแบบไสยศาสตร์นิดหน่อยว่าเอ๊ะโดนทำของใส่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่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 อ่ะไม่อยาก ใช่อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมคิดนะไม่รู้จริงไม่จริง เพราะว่าเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ผมชอบเจอผี
อืม
หืม
ใช่ผมชอบเจอแบบมีคนตัวเงาตะคุ่มตะคุ่มมาคอยดูแลเราอะไรเงี้ย
เหรอ
แล้วเวลาอยู่เขาก็จะไม่เจออะไรเงี้ยแล้วเขาชอบบอกว่าผมไปทำของใส่เขาแล้วพอไปเล่าให้คนอื่นฟังอ่ะคนที่มาบอกผมอ่ะเขาก็บอกว่าเขาเชื่อเพราะว่าเขาเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้เป็นหน้าผี แล้วรุ่นน้องผมคนนึงก็มาบอกว่า
หวย
พี่แฟนพี่นี่แปลกๆนะไม่เห็นผู้หญิงก็ทั่วไปเขาใช้น้ำหอมแต่ทำไมคนนี้ใช้น้ำอบอะไรอย่างงี้
เอาเหรอแล้วเราได้กลิ่นน้ำอบไหมล่ะ
ผมได้กลิ่นน้ำหอม
เอาเหรอแต่นี่คือความเชื่อหมดเลยถูกป่ะ
ใช่ มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ผมชอบมากๆคือเลิกกันได้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมแบบทำใจได้100%นะ ผมแค่รู้สึกว่าแบบมันต้องออกมาจาก อะไรแบบนี้ออกมาจาก
ออกมายังไงอะค่ะตอนนั้นน้องออกมายังไง
ก็คือออกมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเราไม่ควร ให้อภัย ในการที่คุณมีคนอื่นแบบนี้
อ
มากขนาดนี้
ื
เยอะขนาดนี้แล้วผมก็ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งได้ไปทำร้ายผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยเพราะว่ากะว่าจะเอาผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาเป็นความรู้สึกตัวตายตัวแทน
ม อืม
ที่จะแบบรู้สึกว่าจะชอบคนนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
เอาใจไปผูกไว้ที่อีกคนหนึ่งใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่จะพยายามแต่ทำไม่ได้ยอมรับว่าทำไม่ได้
อืม
แล้วก็ยังรู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้อยู่อะไรเงี้ยก็ทำร้ายผู้หญิงไป
กับคนนั้นอยู่ ค่ะ
ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลย แล้วก็สุดท้ายแล้วมีวันหนึ่งผมก็ยังเจอผีอยู่นะ <laughs> มีวันหนึ่งผม
ทำไมน้องชินน่ะน้องไม่ตกใจเหรอ
ก็พอเจอบ่อยไงครับ
เหรอ
เดี๋ยวนะอ่ะ สนใจตรงนี้นิดนึงอะ อะไรที่คือผีของเราเหรอที่เรามั่นใจถ้าเราเจอบ่อยอะบ่อยมากถ้าสมมุติเราคือพักหนึ่งเราก็จะมีแวบไงเขาแบบอุ้ยใช่ไหมวะเมื่อกี้อะไรแวบๆแต่มันต้องแค่แวบแวบมันมีอะไรที่มันไม่แวบแล้วเรายืนยันมั่นใจไหมว่าไม่ได้คิดไปเองอะ
เออ อ่า คือก็ค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่าอาการตอนนั้นมันแปลกมากมันแปลกมากคือผมค่อนข้างที่จะแบบโทรมทรุดโทรมหน้ามีจุดทุกเม็ดบนใบหน้า
อืม
มีสิวมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบตาดำไม่เป็นอันจะกินอันจะนอน แล้วก็รู้สึกมีใครมาอยู่ด้วยตลอดเวลาตอนนอนนอนไม่หลับเลยครับนอนยังไงก็ไม่หลับรู้สึกมันกระวนกระวายครั้งแรกที่เกิดเหตุที่อาการมันเกิดเลยคือตอนนั้นน่ะ
ค่ะค่ะ
นั่งรถไฟกลับมาจากจังหวัดอุบลแบบแล้วก็มานอนห้องเพื่อน นอนอยู่ดีๆก็ ฝันแปลกๆ ฝันแปลกๆว่าแบบเดินอยู่ใน ประตูวัดเหมือนประตูวัดนะครับแล้วก็แต่ว่าเป็นประตูวัดที่ข้างในเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆผมเดินเข้าไปประตูวัดตรงนั้นมันเป็นประตูวัดเก่าๆแล้วก็มีพระหรืออะไรใส่ชุดแบบพระเนี่ยถือ
อืม
เขาเรียกอะไรนะที่มันเป็นอย่างเงี้ย ใส่น้ำเลยอะไรทุกอย่างฮะสีดำๆอ่ะยื่นใส่มือผม
อ่ะ
ผมรับปั๊บตื่นขึ้นมาเลยมีตัวอะไรไม่รู้นั่งผมแล้วลูบแก้มแล้วพูดภาษาเขมร ไม่ครั้งแรกอันนี้ของจริง
อุ้ย
อันนี้ของจริง
แต่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นตอนที่เราไม่ได้เจอผู้หญิงคนนั้นเหรอคะ
อันนี้ เรื่องเมื่อกี้ครั้งแรกแต่ทุกอย่างที่เวลาเจอผีจะเกิดขึ้นตอนที่ไม่ได้อยู่กับผู้หญิง
ถ้าเจอผู้หญิงคนนั้นจะไม่มีอาการใดๆอ๋อ
ไม่มีอาการใดๆเลย แฮปปี้
ค่ะ
รู้สึกอยากอยู่ด้วยตลอดเวลา
แต่สุดท้ายแล้วตอนที่เรา
อืม
หลุดออกมา มันทำยังไงถ้าสันนิษฐานนี้เป็นจริง มันต้องสลัดออกไม่ได้
คิดว่าตอนนั้นมันน่าจะเกิดจากเรายังไม่ได้เชื่อมเรื่องนี้เรายังไม่เชื่อเรื่องว่าทำของเลยเราไม่เชื่อนะเรารู้แค่ว่าแบบเรารู้แค่ว่ามันมีผีมาอยู่กับเราอะแต่สิ่งที่เราทำคือเราพยายามบอกเขาว่า
อืม
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแบบพยายามอธิบายพยายามพูดคุยพยายามแบบทำความเข้าใจก็ทำบุญให้บ่อยๆด้วยอะไรเงี้ยื
อ
ทำบุญให้ผีที่มาหาด้วยบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ค่อยๆหายไปนะ
ม
และด้วยความที่บ้านหลังแรกผมเริ่มซื้อบ้านเป็นของตัวเองหลังแรกแล้วก็มีการทำบุญบ้านมีการอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขาก็มาแวบๆแรกๆตอนมาแรกๆอะไรเงี้ย แต่พออยู่ได้ประมาณ 2-3 วันไม่มาแล้ว
อืมแล้วกับผู้หญิงคนนั้นล่ะคะความสัมพันธ์ของเราหยุดลง
อืม
หายเลยไม่รู้สึกอะไรแล้ว
เพราะ
ไม่หลงไม่เป็นแบบเดิมไม่กระวนกระวายไม่คิดถึงเนี่ย
ใช่ไม่รู้สึกอะไร
มันก็ห่างไปเองออกมา
ใช่ครับ
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะหลุดถ้าอันนี้คือถ้าเชื่อนะถ้าเชื่
ใช่ ค่ะค่ะ
ถ้าเชื่อถ้าเชื่อถ้าเชื่อ
อ
และในการเลิกกันกับแต่ละครั้งอะค่ะเสียใจอกหักอะไรไหม
อุ้ย hurt สิครับวัยรุ่นเนาะ
ร้องไห้ไหม
ไม่ร้องไห้
เด่นคุณในเวอร์ชันอกหักเป็นยังไง
เป็นไฟ
เป็น
เป็นคนโกรธ
อ๋อเหรอ
เป็นคนเป็นเจ้าอารมณ์
อืม
ทำไม
เสียงดังไหม
อืม
อืม
มา มีบ้างถ้าก็เสียงดังก็โกรธรุนแรง แต่พอมีสติแต่ก็จะมีสติได้ทุกครั้งแต่ก็ที่เท่าที่เห็นมาคือ เมื่อผ่านคนนั้นคนนี้คนนั้นมาเรื่อยๆจนมาถึงตอนนี้ มันดึงตัวเองกลับมาเร็วขึ้นมีสติมากขึ้น
อืม
ก็คือโกรธผมว่าที่ผ่านมาโกรธอะโกรธได้นะ มันอารมณ์มันไปได้แต่ต้องดึงกลับมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับว่าก็โกรธแบบ
อืม
อย่างเช่นครั้งสุดท้ายที่ผมโกรธเรื่องความรักเนี่ย ผมมันค่อยๆใช้วิชาการแสดงไต่ตอง อ๋อมันไม่ใช่โกรธ เสียใจค่ะ
อืม
เสียใจมาก ไม่ได้โกรธ แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นทุกอย่างดีหมดทุกอย่างหายความรู้สึกแย่ในความอกหักหายหมดเมื่อเราเข้าไปถามอารมณ์ดีๆเมื่อเราเข้าไปถามความรู้สึกดีๆมันจบ มันไม่มีอะไรติดค้าง
อืม
อ๋อเสียใจนี่เองเด่นคุณโอ้ ก็แค่เสียใจไม่ได้โกรธ เขาทำตรงนั้นไปอ๋อเหตุผลก็คืออันนี้เขาเลิกกับเราไปทุกอย่างมีเหตุผลหมด
อืม
ถ้าจะไปย้อนดูแฟนเก่าๆเราอ๋อเขาเลิกเราไปอ๋อเขาก็มีเหตุผลของเขาเราอารมณ์รุนแรง
มันคือความพยายามในการทำความเข้าใจ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
ค่ะจนถึงความรักที่ตอนนั้นใครๆก็รู้เพราะเป็นความรักที่ก็ยาวนานพอสมควร 6
ครับ
ขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน
ปี
ได้ครับคุณแกรน
ค่ะ
ขออนุญาตนะจ๊ะก็คือน้อง
เขาก็เคยมานั่งตรงนี้แล้ว
ใช่ใช่ก็คือน้องแกรน
ใช่ครับ ครับคุณแกรนเดอะสตาร์
ค่ะ ตอนเริ่มต้นตอนนั้นเจอกันยังไงคะ
ก็ตอนนั้นกำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ครับ แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งมาดังขึ้นมาและเป็นเสียงที่ไพเราะมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยน่ารักจังอะเสียงน่ารักแล้วตอนนั้นเพิ่งอกหักมาใหม่ๆด้วยนะ
อืม
แล้วหันไปรู้ไหมว่านี่คือใคร
ไม่รู้พอก็กำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ก็แป๊บนึงนะพี่ก็วิ่งตามไปเขาเดินลงบันไดไปผมก็วิ่งตามมองไป ไม่เจอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้เจอถ่ายรายการด้วยกัน ก็ถ่ายรายการแล้วก็ฟังสังเกตสีหน้าท่าทางบุคลิกภาพ ว้าว หญิงในฝันเลย ดู สวยมีเสน่ห์เรียบร้อยมีกาลเทศะ แต่ไม่ได้เหลือบดูตัวเองเลยนะไม่มีสักอย่างเลยในที่พูดมา พอก็โอเคก็ประทับใจเขาทีนี้ก็ตามจีบฮัลโหลตั้มตั้มเดอะสตาร์ตั้ม ตั้ม รู้จักแกนปะ มีอะไรชอบเหรอยังชอบใช่ไหมพูดมาเลยพูดมาเลยพูดมาเลยชอบเขาใช่ไหม
ปรึกษาคนผิดแล้วล่ะ
ใช่ ชอบก็ได้อะเดี๋ยวติดต่อให้อะเนี่ยเดี๋ยวเอาเบอร์นี้ไปนะโทรไปเลยโทรไปเลยเขารอรับสายอยู่
โอ๊ย <laughs>
เร็วมากเดี๋ยวโทรไปโหลครับครับคุยก็จีบยังไม่ติดนะใช้เวลาพักหนึ่งอยู่
เขาต้องรู้สึกแน่ๆเลยว่าเอ๊ะเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็ดูเราบอกเจตนารมณ์ชัดเจนไหมคะว่าเอ้ยชอบครับ
ใช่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 อารมณ์อย่างนั้นคือเขาจีบ
อย่างนั้นเขาต้องตกใจนิดหน่อยก่อนแล้วแหละว่าเอ้ยยังไงเนี่ย
คือก็ตกใจแต่ชอบมากเลยถ้าย้อนเวลากลับไปตอนนี้ได้รู้ชอบมากเลยตรงที่ เพิ่งรู้ว่าจริงๆแกรนไม่อยากมีแฟน
อืม
แกรนคิดว่าจะไม่มีแฟนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เขาไม่ได้ติดอะไรจากการที่ผมไปจีบเขาทั้งๆที่เขารู้ว่าแบบ ไอเด่นคุณคือเรื่องที่ผมเล่ามาก่อนหน้านั้นนะนั่นคือไอเด่นคุณเข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
แกนจะเอาจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยโน่นนี่นั่น
แต่เขาก็เป็นคนที่ทำให้เราเป็นคนอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ดีขึ้น
เป็นตัวอย่าง
อืม
แกนเป็นตัวอย่างแล้วก็
เช่นเรื่องอะไรบ้างฮะ
การใช้ชีวิตในวงการ การพูดคุยการพัฒนาตัวเองหรือความที่เป็นตัวแกนอยู่แล้วคือ ความ จิตใจที่แข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ ความที่ผม ตอนนั้นผมก็อาจจะแบบเป็นเด็กและรู้สึกว่าต้องตีตัวเองขึ้นมาให้ได้ ให้ไม่น้อยหน้าให้แกนไม่ต้องรู้สึกอายใครที่จะเป็นแฟนกับเด่นคุณ
ค่ะ
ใช่ก็เลยแบบเริ่มละ เริ่มมีผลงานดีๆแล้ว
อืม
เริ่ม มีละครดัง
และอีกอันหนึ่งที่เราพูดคือ บอกว่าตอนที่คบอยู่กับแกรนเรารู้สึกเหมือนเริ่มได้กลิ่นความดี มันเป็นยังไงเหรอ
คือ อย่างที่เขาว่ากันเลยนะครับบางทีเราไปสอนให้ใครทำความดีมันไม่ได้หรอกเพราะทุกคนมีอีโก้ เราแค่ต้องทำให้เห็นแกรนเขา อย่างที่พี่ๆเห็นกันในวงการ
อืม
ว่าเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนดีเป็นคนมีกาลเทศะยังไง
ค่ะ
เขาก็ทำให้เราเห็นอย่างนั้นนะครับมันก็เป็นการเรียนรู้กันไปเวลาเขามาพูดในรายการต่างๆว่าผมเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้ผมแบบโอ้ย
ค่ะ
ช่วยเหลือกันมากเกินไปแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
แต่อย่างน้อยมันก็คือสิ่งที่ทุกคนก็เห็นว่าเราดีขึ้นไง
คือผมก็ไปทำผิดกับเขาโคตรเยอะมากมายมหาศาลทำเขาร้องไห้เยอะมากมายมหาศาล
อืม
ไม่ใช่ดีไม่ได้แสนดีอย่างที่แกรนพูดผมออกโทรทัศน์ขนาดนั้นหรอก ผมไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกเชื่อ
อืม
แต่ในที่สุดก็สามารถประคับประคองมาอย่างยาวนานได้ถึง6ปีแต่ก็มีช่วงที่ตัดสินใจแยกกันอยู่
ใช่ครับ มีช่วงตัดสินใจห่างกันเพราะว่าด้วยความที่ผมเด็กมาก ผมต้องการความรัก
ก่อนนั้นเรามีความติดแฟนสูงมาก
ใช่ครับผมต้องการความรัก ผมต้องการอยู่ด้วยกัน ผมต้องการกินข้าวด้วยกัน
อืม
ผมต้องการทำกิจกรรมร่วมกัน ส่วนแกน ฉันต้องการเวลาของฉัน
อืม
ฉันต้องอยู่บ้าน
ค่ะ
ฉันต้องทำกิจกรรมของฉัน ฉันต้องไปนวด <laughs> อันนี้อาจจะเป็นเรื่องในดราม่าต่างๆ ฉันจะต้องมีชีวิตของฉัน เธอจะไปทำอะไรเรื่องของเธอ เธอจะมารับไหม ไม่มารับไม่เป็นอะไร จริงๆไม่ได้ชอบ แต่ต้องปรับตัว
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ได้เคลียร์ปัญหานี้จนจบและปล่อยมันผ่านละเลยไป
อืมมันเลยกลายเป็นปัญหาที่สะสมในใจเราเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันเป็นปัญหาที่ไม่ได้เคลียร์กันมาโดยตลอด มันเหมือนการที่เราเห็นแต่ความรัก เราเห็นแต่ความดี เราเห็นแต่แบบ เราเอาความรักโปะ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 สิ่งต่างๆไปจนมันไปไม่ได้จริง
อืมค่ะ
ที่บอกว่าเมื่อกี้บอกว่ามีเลิกกันไปครั้งหนึ่งอันนั้นห่างกันไปนานไหมคะกด
ๆครับ 1 เดือนครับ
แล้วก็กลับมา
ใช่ครับจนครั้งสุดท้ายผมรู้สึกว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้ ก็เลยมานั่งบอกเขาเลยว่าเนี่ยนะ เรามีปัญหาตรงนี้นะ แล้วเราไม่ได้แก้ไขกันมา เราตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันดีไหม
อืม
แกนก็ร้องไห้
ค่ะ
แล้วแต่ว่าเขาก็มองเห็นปัญหานั้นมาด้วยกันโดยตลอดเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยรับรู้ว่า มันไปกันไม่ได้ การจบครั้งนี้เลยเป็นการจบที่ดีมากๆเลย เป็นการจบที่ ไม่โกรธ ไม่มีความอะไรเลย มีอย่างเดียวเลย คือความเป็นห่วงกัน คำหนึ่งที่แกนพูดมาค่อนข้างแบบ จี๊ด จี๊ดสุดๆก็คือเขาบอกว่า เธอแกนเป็นไงบ้างอ่ะเราโทรไปถามเขาบอกว่าก็โอเคนะความรู้สึกก็ไม่ได้ต่างเหมือนตอนอยู่ด้วยกันเท่าไหร่
<laughs> อันนี้เหมือนโดนด่านิดๆนะ
ใช่คำนั้นก็เลยแบบโอ้ โอเค
เพราะรักก็คือรัก